สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับว่าทิปโทแบบที่มีจานรองกับไม่มีจานรองเสียงมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมาลองให้ดูกันเลยนะครับเพราะมีคนมาถามพี่อันนะว่าพี่อันเนี่ยเห็นทิปโทนะมันต้องมีจานรองมันต้องมีจานรองเนี่ยเลยอยากจะรู้นะว่าเสียงมีความแตกต่างกันไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่อันจะทดสอบให้ดูเลยนะครับแล้วก็พิสูจน์ด้วยหูของคุณนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะเริ่มกันเลยนะครับโดยอันแรกนะครับพี่อันจะเริ่มแบบที่มีทิปโทก่อนนะจ๊ะ แบบมีจานรองจ้ะมีจานรอง
แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกินใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องงามคนงามคู่อายแต่กา หักนักหักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดา บนดอยโอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจพลอยบ่เคยหลุดลอย ผู้ใครเชยชมดอกรักก็ลอยลมก็สุขสมเหลือใด ที่เสือได้ดอมดมก็สุขล้นในหัวใจ แช่มช้อย โสภาโวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อมเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามผู้อายแต่กา หักนักหักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดา บนดอยโอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาหลุดลอยบ่คือหลุดลอย ผู้ใครเชยชมดอกรักบ่ลอยลมก็สุขสมเหลือใด ที่เสือได้ดอมดมก็สุขล้นในหัวใจ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ พี่ไปถึง วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดิน แดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ พี่ไปถึง